วันนี้อีทำเหนียวเนื้อทอดกันทุกคนเฮอเราอีหมักเนื้อด้วยแป้งไก่ทอดสำเร็จรูปของนัสรินใช้แค่แป้งไก่ทอดนัสรินแล้วก็ไม่ต้องปรุงไอ้ไรเพิ่มใส่แค่หัวเทียมติ้มละเอียดนี้ไม่ต้องปรุงไอ้ไรเพิ่มก็อร่อยแล้วใส่น้ำตะขีดแล้วก็ยำยำให้มันเข้ากันเดี๋ยวเราอีหมักไว้สักครึ่งวันแล้วไปโบบ้านเพื่อนโกนพอได้เวลาหลบเรินก็แกะไปหุงเหนียวแล้วก็ไปทอดเนื้อกันเลยเนื้อเราหมักแช่ตู้เย็นไว้นะทุกคนเฮอแค่เอาเนื้อลงไปทอดก็หอมโชมาเลยนี่ทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเทน้ำจิ้มกับหอมเจียวโกนเราสามารถสั่งเป็นเซตได้นะทุกคนเออมีแป้งหมักกอยหอมเจียวน้ำจิ้ม
อร่อยครบจบในเซตเดียว
เหนื่อยแล้วนี่ไปกินกันเลยตอนอยู่บ้านเพื่อนนั่งโมได้เป็นวันๆพอหลบถึงเรือนเหนื่อยแค่ตายนี่
หลบมากินเหนียวเนื้อที่เรินให้ได้แรงอกสักที
เอ๊ะหอมนี่ทุกคนเออ
หมักกับแป้งหมักไก่ทอดนั้น
กินกับเหนียวแล้วก็หอมเจียวเข้ากันอย่างแรง
แล้วนี้ลองตำกินแลแล้วอีติดเจย
จุ่มน้ำจิ้มร้อยร้อย
ร้อยหนัดนี่เตอ
พอกินเอมแล้วก็มีแรงไปโม้ต่อลาแค่มีแป้งหมักไก่ของนัสรินทำไอ้ไรก็ให้ไปหมดนี่ลองตำแลนะเตอเหอร้อยแรง